รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
เมื่อก่อนเนี่ย คนโบราณคนจะเก็บลูกเอาไว้เพราะอะไร อายเออเอออาอากลัวคนนึงคนนี้จะนินทานะมันก็ทำให้ลูกอยู่อย่างนั้นอะเทียบกับสมัยใหม่ตรงนี้ณปัจจุบันนี้สังเกตดูไหมว่าครอบครัวเนี่ยมันเปลี่ยนไปละมีเรามีกลุ่มมีนู่นมีนี่มีนั่นนะอ่ะเอาลูกมาโชว์กันนะมาคุยกันนะ เนี่ยเด็กๆได้เจอกันเด็กๆผมว่ามันมันเปลี่ยนไปแล้วโลกสมัยนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับครอบครัวหนึ่งนะครับต้องบอกว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างเลยนะสำหรับผมเพราะว่าครอบครัวนี้นะครับเขามีลูกที่เป็นดาวน์ซินโดรมนะครับฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการจัดการการแก้ไขปัญหาแล้วก็การฝ่าฟันอุปสรรคนะฮะครอบครัวนี้เขาผ่านมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับครอบครัวนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ก็มีพี่อุ้มนะฮะ
ะ ค่ะ แม่อุ้มค่ะ
น้อง ช่อแก้ว
ช่อแก้ว
นะฮะแล้วก็คุณพ่อ
พ่อกูดกับ
ครับผม
พ่อกูดค่ะ
เอ่อผมสอบถามหน่อยคืออย่างน้องช่อแก้วเนี่ยคือเป็นดาวน์ซินโดรม
ใช่ เป็นดาวน์ซินโดรมค่ะ บกพร่องทางสติปัญญาค่ะดาวน์ซินโดรมตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อืมก็คือตั้งแต่เกิดเลย คือตอนนั้นเรารู้ได้ยังไงครับว่าน้องเป็นดาว
น้องเนี่ยเกิดมาถึงได้รู้ว่าเป็นดาวน์ซินโดรม เพราะว่าตอนที่พี่ท้องเนี่ยมันก้ำกึ่ง สามสิบสี่ ก็คือก็ ก็เสี่ยงนะ เพราะว่าเราก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เยอะๆ ก็เลยเจาะ ขอคุณหมอเจาะเลือด ดูความเสี่ยงว่าลูกเราจะเป็นพิเศษดาวน์ซินโดรมไหม ก็เจาะเลือดดู ปรากฏว่าเลือดเราไม่มีความเสี่ยงเลย ปกติทุกอย่าง เลือดไม่มีความเสี่ยงเลยเลย ก็เลย ก็เลยไม่ได้เจาะน้ำคร่ำต่อ ก็คือปล่อยท้องปกติมาจนวันคลอดน่ะ
ครับ
น้องออกมาทางด้านกายภาพเนี่ยคุณหมอเด็กดูรู้เลยว่าน้องอ่ะเป็นดาวน์ซินโดรม คือน้องบอกคุณพ่อ
ก็ ก็คือปกติผู้หญิงเนี่ยเวลาถ้าอายุเยอะแล้วแล้วมีลูกเนี่ยมีโอกาสที่
ค่ะ เสี่ยง
ลูกจะออกมาเป็นดาวน์ซินโดรม
ใช่ คือ สามสิบสี่ สามสิบห้า เนี่ยคือมีความเสี่ยงแล้ว แต่เราสามสิบสี่ แต่เราก็กลัวว่าเราจะเสี่ยง เราก็เลยขอเจาะ เจาะเลือดดู
คือคุณหมอคุณหมอท่านแนะนำอย่างนี้ว่าขั้นตอนแรกนะคือว่าสามสี่เนี่ยยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องเจาะน้ำคร่ำ
ครับ
อืม
ต้องเลยสามสิบห้าขึ้นไปถึงต้องเจาะน้ำคร่ำ
อืม
แต่ว่าเพื่อไม่ความไม่ประมาทเขาเรียกว่าผล test tumor marker เจาะเลือดสามตัว ดูความเสี่ยง ดูว่าถ้าสมมติว่าผลเนี้ยออกมามีความเสี่ยงเราถึงจะเจาะน้ำคร่ำ แต่ว่าเผอิญว่าผลเนี้ยออกมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ต่อหนึ่ง ซึ่งความเสี่ยงแทบไม่มี
อืม
เราก็เลยไม่ต้องเจาะน้ำคร่ำเราก็เลยไม่เจาะน้ำคร่ำ
ครับ อ่าฮะ
แต่ว่าไอ้ผลแลบอันเนี้ย มัน มันเหมือนกับ error เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเชื่อถือไม่ได้พูดง่ายๆ
ผมถามเพิ่มนิดนึงสิถ้าในกรณีต้องเจาะน้ำคร่ำแล้วเรารู้ตอนนั้นว่าลูกเราเป็นดาวน์ซินโดรมเราจะแก้ปัญหายังไงมันมีวิธีแก้ปัญหาไหม
อืม อืม
ถ้าเกิดทาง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 การแพทย์ คุณหมอแทบ เอาง่ายๆ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะไม่ให้เอาอ่ะจะแบบ
แนะนำให้
ให้เอาออก
ให้
ยุติการตั้งครรภ์
ยุติการตั้งครรภ์
อืม
ถ้าเรียกว่ายุติการตั้งครรภ์
อืม
แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็ตามก็ยังมี บางท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าเจอเคสอย่างนี้ หมอแนะนำว่าควรจะยุติการตั้งครรภ์ เพราะ มันมีหลายๆอย่างที่ว่าต้องตามมาอีกเยอะ
ครับครับอ่าเข้าใจ
คือต้องดูแลน้องอีกเยอะ
อืม
เข้าใจ
ใช่มัน
ต้อง
เข้าใจ
จะเกิดอะไรกับน้องมั่งเราก็ยังเพราะว่าน้องอย่างดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะมีโรคติดตัวมาแต่เกิดคือ
มีเยอะ
อืม
เหมือนกับเป็นเป็นโรคประจำตัวเขาเลยคือโรคหัวใจไทรอยด์กระเพาะลำไส้เนาะที่ติดอะไรเงี้ยช่อแก้วก็ได้มาเหมือนกันโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดใช่
ได้โรคหัวใจมา ได้ไทรอยด์มา
ครับ
ได้ไทรอยด์มา
อ่าฮะ
ได้หูข้างขวา เรียกว่าเกือบหนวกอ่ะ
บอด อ่าหูข้างขวาหนวกใช้ข้างซ้ายได้ข้างเดียวตอนเนี้ย
ได้มา
อืม
อันนี้คืออันนี้คือคือผลจากจาก
อืม พันธุกรรมเขาตัวไดโซมี่เนี่ยอืม
ไอตัวโครโมโซมที่มันเกินมา
ทำให้มันเกิดโรคต่างๆกับเขา
ดาวน์ซินโดรมเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยคนปกติคนเราเนี่ยจะมีโครโมโซมอยู่ประมาณยี่สิบสามคู่ X Y X Y X Y ออกมายี่สิบสามคู่ แต่ภาวะของดาวน์ซินโดรมเนี่ยคือคู่ที่ยี่สิบเอ็ด มันมีเกินมาอีกอันหนึ่งกลายเป็นสาม
ครับ
เขาถึงเรียกว่า trisomy ยี่สิบเอ็ด
อือฮึ
อันเนี้ยอันที่มันเกินมาเนี่ย มันให้มา ให้โรคหัวใจให้ไทรอยด์ให้ความผิดปกติมาหมดเลยกล้ามเนื้ออ่อนแรง บางคนหนักถึงขนาดว่าแถมลูคีเมียมาให้อีก
ทีเนี้ยแล้วพอน้องออกมาแล้วเนี่ยเรารู้ว่าน้องเป็น เรามีการจัดการยังไงวางแผนยังไงบ้างครับ
คือพอรู้ช่วงที่เรารอผลเลือดจากจากคุณหมอเนี่ยระหว่างเดือนหนึ่งที่รอผลเลือดรู้ว่าเป็นเป็นดาวน์ซินโดรมจริงหรือไม่เนี่ยเราเห็นด้านกายภาพเขาแล้วกล้ามเนื้อเขาอ่อนแรงมากลิ้นเขาไม่ได้อย่างนี้นะคะ
อืม
ลิ้นเขามาแตะคางเลยคือแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงอ่ะคือลิ้นแลบออกมาเป็นงูคือแลบตลอดเวลาเหมือนงูเลยเราก็บอกโอ้ใช่แล้วคือไม่ต้องรอผลหมอ
ลิ้นเป็นงูเลย อืม
เราเห็นเขาเรารู้ว่าเขาใช่แน่คุณพ่อก็เลย search ในเน็ตเลยว่าเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยต้องไปหาคุณหมอที่ไหน อืมก็เจอเจอว่าศิริราชดังอยู่ตอนนั้นคุณหมอพรสวรรค์เนาะดังอยู่ที่ศิริราชว่าเนี่ยดูแลด้านเด็กดาวน์ซินโดรมเนี่ยแล้วก็เราก็เลยพาลูกไปเลยเนาะเดือนหนึ่งเออเราก็พาพอลูกออกไปฝึกแต่ว่าตอนนั้นน่ะ
ก็คือตั้งแต่อายุหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนคุณแม่
อืม
หนึ่งเดือนเริ่มออกกันคือจะแบ่งเป็นสองแบ่งแบ่งเป็นสองสองกรณีคือว่า
หายเจ็บแผลเนี่ยเออ
อย่างกรณีเรื่องเรื่องกายภาพเรื่องสุขภาพเนี่ยเราก็จะหาหมอ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่ดูแลเรื่องโรคหัวใจดูแลเรื่องพันธุกรรมกับอีกกลุ่มหนึ่งคือหมอเรื่องพัฒนาการ เราจะแบ่งอย่างนี้แต่ว่าช่อแก้วเนี่ยค่อนข้างจะมีภาวะเรื่องโรคหัวใจค่อนข้างจะจะเยอะหน่อยหนึ่ง
อืม
ครับ
เขาเรียกว่า Tetralogy of Fallot คือมีข้อบกพร่องทั้งสี่อย่างนะ
ในหัวใจเขาอะ
หัวใจเขาเนี่ย
มีตำหนิสี่อย่างเลยอืม
เออลิ้นหัว ผนังหัวใจรั่ว ลิ้นหัวใจตีบ กล้ามเนื้อหัวใจหนาเส้นเลือดพาดผิดปกติ
อืม
เนี่ยอยู่อันเดียวกันหมดเลย แต่อันที่ซีเรียสคือว่าผนังหัวใจรั่ว เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีออกซิเจนในตัวเนี่ย
ต่ำมาก
แค่ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
คนเราปกติมีประมาณ เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เขามีแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือตั้งแต่หนึ่งเดือนก็คือพาไปหาคุณหมอเลย
ใช่พาไปเลยค่ะ
หาหมอเลย
แล้วก็ตอนนั้นทำอะไรบ้างฮะ
ก็ตอนนั้นคุณหมอก็ก็แนะนำแล้วเราก็ไปราชานุกูลด้วยหนึ่งคือหนึ่งเดือนเนี่ยราชานุกูลรับเคสแล้วให้ปรึกษานักจิตวิทยาคือทางด้านกายภาพเนี่ยเราก็ต้องนวดหน้าช่อแก้วเนี่ยโดนลิ้นโดนนิ้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยกดตั้งแต่หนึ่งเดือนน่ะ
อืม อืม
กดปลายกดปลายลิ้นกลางลิ้นโคนลิ้นเพื่อจะนวดให้ลิ้นเขาเข้าไปคือเขาจะโดนก่อนทุกมื้ออาหารก่อนนอนเขาจะโดนกดลิ้นทุกวันแล้วดูนิ้วคุณพ่อก็ใหญ่นิ้วคุณแม่คือเบบีอ่ะเล่นเล่นนิดเดียว
ก็เหมือนกายภาพตั้งแต่เด็ก
ใช
อันนี้คือขั้นตอนห่นึ่งของการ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 
ใช่ไหมครับ
การช่วยเรื่องเขาพูดเรื่อง
ช่วยด้านพัฒนาการ
อือฮึ
กล้ามเนื้อในปากเขาให้เขาแบืบพูดชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ ม ครับ
เราก็ทำเราก็เนี่ยนวดหน้านวดปากกดลิ้นนวดหางตานวดแก้มคือเขาเบบีมากเราทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้
อืมอืม
เราก็ได้แต่นวดหน้าเขาทางด้านด้านนอกเขานวดแขนนวดขาฝึกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือสำคัญเลยก็คือน้องเนี่ยถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนเนี่ยมีลูกที่เป็นดาวน์ซินโดรมก็คือสำคัญตั้งแต่เกิด
อืม อืม ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
เราต้องกายภาพเขาตั้งแต่เกิดเลย
ใช่แล้วก็ต้องทำบ่อยๆด้วยบ่อยๆให้เป็นกิจวัตรเพราะเกิดเราทำมั่งไม่ทำมั่งเนี่ยน้องจะต้านเราอืมต้องทำทุกวัน
อืม ครับ เพราะว่าผมเคยเคยเจอในเอ่ออย่างข้างนอกอย่างเงี้ยอย่างน้องอย่างน้องช่อแก้วนี่คือดูแบบปกติมากเลยนะแต่แบบเด็กดาวน์เอ่อซินโดรมบางคนคือเขาดูไม่ไม่ใช่อย่างเงี้ยเอออันนี้ก็คือเป็นผลหนึ่งจากการที่
ค่ะ อืมค่ะ อ่า พ่อแม่
ช่วยเหลือตั้งแต่เด็กอืม่
ใชๆเราเราคิดว่าเราต้องช่วยเขาอะเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเขาเพราะว่า
อืม
เขาก็เป็นลูกเรา เราให้เขาเกิดมาแล้ว เราก็ต้องทำให้เขาเต็มที่เท่าที่เรา
ครับ
คือแม่คิดว่าเราให้ทำให้เต็มที่เท่าที่เรามีแรงอยู่ณวันนี้ คือเราไม่ได้มองอนาคตเลยนะ คุณแม่ไม่ได้มองอนาคตว่าลูกโตขึ้นจะต้องเป็นอะไร โตขึ้นจะต้องทำอะไร คือไม่ได้มอง คือมองแค่วันนี้ทำยังไงให้เขาดี ให้เราแบบมีแรงทำให้เขาได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ เขาก็ดีขึ้นเป็นลำดับเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้เราแบบเหมือนมีแรงไปต่ออ่ะ เขาดีเราก็อยากทำต่อ เขาดีเราก็อยากทำต่อ เป็นอย่างเงี้ยทุกวันค่ะ
ครับอือฮึ ๆ แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นมาเนี่ยครับ เราวางแผนอนาคตของน้องยังไงบ้างครับ?
ก็มองละทีแรก ผมจะเป็นคนว่าชอบมองแต่ว่าทางคุณแม่เขาเนี่ยคุณแม่ก็ชอบ
ชอบทำวันนี้
ทำวันนี้
อ่า <laughs> ทำวันนี้ดีวันหน้าน่าจะดีอะไรเงี้ย
<laughs> ก็เลย ผมผมก็เลยว่าโอเคไอ้เรื่องถ้าเรื่องอนาคตเนี่ยผมจะเป็นคนมองแล้วผมผมเก็บไว้ในใจ แล้วก็ส่วนเรื่องอ่าการปฏิบัติตนทุกวันทุกวันเพราะผมต้องเดินทางบ่อยเพราะผมทำงานผมค่อนข้างจะไม่ค่อยอยู่บ้าน
อืม
ส่วนมากคุณแม่ก็จะอยู่บ้านตลอด เขาก็เลยจัดจัดการเรื่องเรื่องชีวิตประจำวันซะเยอะซะมาก
ครับ
แต่ผมจะมองเรื่ององค์รวมกว้างๆส่วนปัจจุบันส่วนเนี้ยเขาจะเป็นคนจัดการ
อืม ๆ ๆ ๆ ครับอาแล้ว
เรื่องอาหารเรื่องพวกนี้ครับอืม
อืม แล้วในส่วนของการเรียนล่ะ พอน้องเขาเริ่มโตขึ้นเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นเราเข้าไป เอ่อ จัดการในเรื่องการเรียนยังไงครับ เพราะว่าปกติเด็กพิเศษเนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องการเรียน
ค่ะ หาโรงเรียนยากใช่ ช่อแก้วเนี่ยโชคดีที่ว่าเหมือนกับเราปูพื้นฐานเขาเรื่องการอ่าน การเขียน เรื่องกล้ามเนื้อตา กล้ามเนื้อมัดเล็กเขาไว้ เขาอ่านหนังสือได้ตั้งแต่ ตั้งแต่สี่ขวบกว่าเนาะ
สี่ขวบ
อ่านแบบอ่านหนังสือที่เราเคยให้เขาอ่านน่ะ คือเหมือนกับว่าเขาก็เป็นต้นทุนใน ในตัวเขาว่าเขาอ่านได้ วันละสี่ห้าครั้งที่เราจับนิ้วเขานั่งตักอ่ะ
อื
เออ
ม
แต่ว่าเราอย่างเงี้ยเราเวลาเป็นเหมือนกับเป็นเป็นรูทีนของเรานะ
จับนิ้วนิ้วชี้อย่างเงี้ย
นั่งปุ๊บอ่ะ
อืม
จับชี้นิ้วอ่านหนังสือกันนะอย่างนี้อย่างนี้จนจนเขาจำก็จำเป็นคำ
อืม ครับ
อ่านว่าไง
I N L O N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  U Y L Y.
อ่า
จะเป็นคำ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 พอจำเป็นคำคำแล้วเราก็เอ๊ะ เทคนิคนี้น่าจะมีอะไรนะเราก็ search หาดูก็ไปเจอหนังสือ ของดอกเตอร์กลาง อยู่เล่มหนึ่ง สอนเรื่องที่ว่าวิธีการอ่านของของของที่ไม่ใช่แบบปกติ อ่านที่วิธีการจำ
ครับ
แกจะไฮไลท์ คำเนี่ยเป็นสี คำหนึ่งอีกอีกคำหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับว่าให้เด็กดูง่ายว่าคำนี้อ่านอย่างนี้คำนี้
อื ม ๆ ๆ ๆ
อันนี้คือเทคนิคของแกผมก็เลยซื้อมาให้แกเขาอ่าน
ครับ
เออได้ผล เขาจำคำแล้วก็เอาไปไปประยุกต์ เป็นคำอื่นได้อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เป็นแบบว่าเสียงอื่นได้
อือฮึ
ก็เลยเออ
มันก็เลยแบบกลายเป็นต้นทุนการศึกษาของเขา
อืม
เขาเห็นน้องอ่านได้แบบพัฒนาการดีบอกชีบอกอะไรได้หมด โรงเรียนก็เลยยอมรับเขาคือเราไปสมัครเนี่ยเราพลาดแค่ที่เดียวเนาะที่เขาไม่รับลูกที่แรกเขาไม่รับเพราะว่าเขาบอกเขาไม่รับดาวน์ซินโดรมเราก็ไม่เป็นไรไม่รับก็ไม่รับ
อืม
เราก็ไปที่ที่สองเขารับ คือโรงเรียนทับทองรับลูก
ตตอนนั้นอายุเท่าไร
เขาเรียนอนุบาล
อนุบาล
ตอนนั้นห้าสี่ขวบค่ะ
สี่ขวบ อนุบาลสาม
เจ้าแก้วอนุบาลหนึ่ง
สาม
อนุบาล
สี่
สามขวบ
หนึ่ง
ขวบ
ครึ่ง
อืม
อืม
สามขวบครึ่ง
ครับ
เพราะพี่อ่ะไม่คือพ่อกับแม่คิดว่าไม่รีบให้เขาเข้าเรียนว่า
อืม
ทางด้านกายภาพเขายังไม่แข็งแรง คือยังเดินกระโปกกระเปียก เรากลัวว่าจะเป็นภาระให้ครูจะเป็นภาระให้ให้ตัวเขาเองว่าเขาเดี๋ยวเพื่อนชนล้มอะไรเงี้ยเรากะว่าสี่ขวบก็ไม่สายเพราะว่าให้เขาแข็งแรงเต็มที่ให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเต็มที่ถึงพาไปโรงเรียน
อือฮึ ๆ ครับ
แล้วก็ด้วยความที่เขาแบบเป็นเด็กเรียบร้อยอ่ะแบบไม่ได้เกเรอะไรเงี้ยแล้วก็อ่านหนังสือได้ครูก็เลยรับโรงเรียนก็เลยรับเขาเข้าเรียนก็เราก็เรียนอนุบาลที่โรงเรียนทับทองมาถึงจบสาม
ก็คือเรียนกับเด็กปกติเลย
ปกติ
เรียน
อ
เลยค่ะอื
ปกติ
ื
มแล้วโชคดีที่โรงเรียนมีครูการศึกษาพิเศษดูแลเขาเออค่ะ
มคือ ครับอะฮะ ก็เรียนมาจนตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วครับ?
อยู่ชั้นไหนคะ
มสามค่ะ
มขึ้นกำลังจะ
ขึ้น
กำลังขึ้นม.
ขึ้นม
มสาม
สามก็คือ
สามใช่
ขึ้นม
เรียนกับเด็กปกติมาโดยตลอดเลย
ตลอดใช
อืมแล้ว
่
จะมี
ในเรื่องของการเข้าสังคมเขาไม่มีปัญหาเหรอครับ?
อืมไม่มี
ตรงนี้ผมกับว่าผมว่าเขาได้ต้นทุนจากเรื่องการที่ว่าเรียนร่วมกับเด็กปกติมาเนี่ย
อืม
เขาเลยเขาเลยสามารถปรับอะไร
พฤติกรรม
ก็คือสามารถอยู่กับคนปกติได้เลย
หลายๆอย่าง ใช่
ใช่
เพราะว่า
ใช่
พฤติกรรมเขาจะเป็นเด็กปกติไงพฤติกรรม
ครับ
เออ
จะไม่เป็นเด็กพิเศษ
เออ
อืม
อืม
เออ
เอาจริง ๆ ถ้าพูดในเรื่องของการพัฒนาการของน้องเนี่ย ก็จริง ๆ อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เป็นหลัก
ค่ะใช่
อยู่ที่ว่าเราสามารถ เอ่อ ส มีเวลาให้เขาได้มากแค่ไหน
control ใช่ใช่ใช่อย่างคุณแม่เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเลี้ยงเขาไม่ได้ให้คนอื่นเลี้ยงคือดูแล
สอนเขาได้มากแค่ไหน อืม
พาเขาไปทุกที่ที่มีที่ฝึกพาไปหมดที่ไหนเจ้าแก้วเนี่ยกินนอนในรถเลยอืม
ครับ อาแล้วเวลาพาไปข้างนอก อย่างเงี้ยคุณแม่อายไหม?
ค่ะ ไม่อายเลยไม่มีความอายไม่เคยคิดว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษด้วยซ้ำคิดว่าทำยังไงถึงจะฝึกเขาให้ได้ดี
อืม
เจอคนที่เป็นลูกดาวน์ซินโดรมเหมือนกันหรือเด็กพิเศษเนี่ยแม่จะเข้าไปถามคือเข้าไปคุยเลยทั้งที่เราไม่รู้จักเขาเข้าไปถามว่าเลี้ยงลูกยังไงคะฝึกลูกที่ไหนคะคือแบบจะหาความรู้ทุกที่ที่เราเจอไม่เคืยอายไม่เคยคิดว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษน่ะเขาก็ปกติเนาะเขาก็มีแขนมีขามีอะไรเหมือนปกติอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบไม่ได้คิดว่าลูกเราเป็นเด็กพิเศษน่ะเลี้ยงเลี้ยงแบบปกติเลยอืมแล้วก็หาความรู้ตลอดเรื่องการพัฒนาเขาอืม
อ ม ครับ อืม ครับ อือ ฮึ ๆ แล้วในเรื่องของความสามารถพิเศษล่ะ
ค่ะ
น้องทำอะไรบ้าง?
กล้าทำอะไรมั่งคะ
ทำสติกเกอร์ครับมือกล่องค่ะ
ไม่ใช่ค่ะตีขิมค่ะ
ตีขิม
<laughs> ความสามารถพิเศษคือตีขิม
ตีขิม
ช่อแก้วเนี่ยด้วยความที่ว่าตอนนั้นเข้าอนุบาลหนึ่งแม่อยากให้ตากับมือสัมพันธ์กันก็หา อะไรดนตรีอะไรที่เหมาะกับเขาเบาๆแล้วก็ใช้กล้ามอ่าแล้วเขาเป็นเด็กที่รู้จังหวะขอจังหวะอะไรจังหวะถูกว่าเราให้ฟังแต่ในท้องเรื่องจังหวะเขาก็ก็เลยมองเรื่องขิมเนาะ
ที่เขาสนใจใช่ไหมอืม ครับ
คุณครูคุณครูที่โรงเรียนอนุบาลทับทองอ่ะคุณครูแนะนำ
อืม
ว่า
น้องคุณนก
ไม่ลองไม่ลองอ่าเรียนขิมดูล่ะ
ครับ
อ่าเพราะว่ามันได้ทั้งสายตาได้ทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็ก
กล้ามเนื้อเพราะว่าต้องเริ่มเขียนหนังสืออืม
อ่า แล้วเผอิญเผอิญมีโรงเรียนขิมอยู่แถวๆโรงเรียนทับทองที่โรงเรียนบ้านเก่งขิม กูเก่ง นะก็เลยเริ่ม จุดประกายเนี่ยตอนนั้นเลย
ครับ
เราก็ลองดูเราก็ไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังนะว่าเขาจะ
จะ
เล่นได้หรือไม่ได้นะ <laughs> ก็ก็ลองลองลองดูนะไปลองเทส
จะยอมนั่งจะเล่นไหมเราไม่ได้คาดหวังคือว่า
เออๆ
ชั่วโมงหนึ่งเอ๊ะ
ครูบอกว่าโหเรียนได้เลยนั่งคือนั่งสามารถนั่งแล้วก็ตีเพลงแรก
เออ
คือคือคือให้ความ
ได้
เออ
สนใจกับเรื่องนี้
ใช
ใช่
บ้างใช่ไหมค่รับ
ช่อแก้ว
เออ
อืม
โชคดีที่ว่าเจอครูเก่งครูเก่งเป็นครูที่จบเอกขิมแล้วก็จบโทด้านเด็ก
อืม โทร
อ
พิเศษ
อืม
อ่า
ื
จังจังหวะ
มโชคดีมาก
คือเหมือนกับโชคดีของพวกเราด้วยว่าไปเจอคุณครูอะไรเงี้ย
โชคดีอืม
ครับ
คุณครูก็ก็ก็สอนช่อแก้วอ่ะแล้วช่อแก้วก็เรียนวันแรกก็ตีเพลงได้เลยเพลงหนึ่งคือเพลงอะไร Twinkle
วัน
Twinkle Little
Twinkle Little Star
แรกก็ได้เลยเหรอโอ้โฮเก่งจัง
วันแรกก็ได้เลย ครูบอกว่า Amazing มากก็เลยรับให้ช่อแก้วเรียนก็เลยไปเรียนทุกอาทิตย์จนถึงทุกวันนี้ค่ะสิบปีแล้ว
ครับอา เอ่อได้ข่าวว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วย
ใช่ช่อแก้วเขาจะเป็นตัวแทนเหมือนกับคุณหมอที่โรงพยาบาลราชานุกูลเนี่ยเอาน้องไปสร้างแรงบันดาลใจที่ต่างประเทศ
ครับ
เพราะว่า เขาเป็นเด็กดาวน์ซินโดรมที่ตีขิมได้มากที่สุดในประเทศที่พี่คิดนะแปดสิบเจ็ดเพลงตอนนี้ในหัวเขา
อืม โดยไม่ต้องดูโน้ตเลย
เขา ไม่ต้องดูโน้ตเลยคือบอกปุ๊บตีปั๊บบอกปุ๊บตีปั๊บคือเขาจำเส้นขิมได้หมดเลยอ่ะทุกเพลงจำโน้ตได้หมดเลยอืมค่ะ
ครับ อืม ครับเคยไปแสดงที่ไหนดังๆมาบ้างไหม
ช่อแก้วเคยีไป
ม
งานใหญ่
ครั้ง งานแรกที่ที่ที่ออก
ที่ญี่ปุ่น
ๆโอ้โฮญี่ปุ่น
ออกต่าง
อืม
เลยเหรอ
ประเทศ
ที่ญี่ปุ่น
อืม
ไปที่เยอรมันก่อน
ใช่ อ่ะเยอรมัน
อ๋อเยอรมัน
อ่า
อ่ะ
ครับ
เยอรมันก่อนเยอรมันไปสองเมือง
ไปกับคุณครูเก่งก่อน
แล้วก็มาที่อ่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่เมืองอ่าฟุกุโอกะไปที่เมืองคุมาโมโตะ
ฟุกุโอกะ เป็นโรงพยาบาลอ่าค่ะ
ครับ
อันนั้นไปประชุมของของแพทย์ อันเนี้ยท่านท่านหมอแพทย์หญิงอัมพรเนี่ย อ่าอดีตผอเก่าของราชานุกูลนะท่านท่านท่านเชิญไปไปร่วม
ครับ
แสดงให้กับหมอหมออ่ะผมไปก็ประชุมหมอกันไงหมอหลายประเทศเลยหมอมารวมกันตรงเนี้ย เอาไปไปโชว์ ตีเพลงรำวงให้หมอนะ <laughs> ตีเพลงรำวงให้หมอหมอรำกัน
<laughs> ตีเพลงรำวงก็ทุกคนก็สนุกสนาน
โอ้ก็สนุกสนานเออแกเป็นแบบแบบเออหมอบอกเออนี่นะเด็กเด็กประเทศไทยนะแบบว่าตอนนั้นประชุมเรื่องเรื่อง
เมดเล่รำวง
Baby Box ซึ่งเหมือนกับเด็กเด็กถูกทอดทิ้ง
ครับ
หมอเขาก็บอกว่านี่นะเด็กพิเศษแต่ไม่ถูกทอดทิ้ง
อืม
มาแสดงให้พวกพวกหมอหมอได้ได้ชมกัน
อืม อืม ครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
<laughs>
ผมถึงบอกว่าครอบครัวนี้นะครับเป็นอีกครอบครัวตัวอย่าง คือสุดยอดมากเลยอะนะฮะในเรื่องของการดูแลในเรื่องของการจัดการนะครับ
จริงค่ะ
แล้วในอนาคตเนี่ยฮะวางแผนยังไงกันต่อครับ ในเรื่องของการดูแลการเรียนอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็แม่ก็คงให้เขาเรียนขิมไปเป็นอาชีพเขาเลย คือเล่นดนตรีไทยไป ตอนนี้เขาอยู่มสองกำลังจะขึ้นมสามก็เขาอะอยากเรียนปริญญา เขาอยากจบปริญญา เพราะว่าเขาเห็นพี่ๆ
ก็คืออยากเรียนด้วย
อยากเรียนเขายังอยากเรียนด้วย แต่ว่าเราก็มองว่าเราอยากให้เรียนสายอาชีพ อืมเนาะเพราะว่าขิมเนี่ยเขาเกาะอยู่แล้วเป็นอาชีพแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้เรียนแนวอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวต้องดูอนาคตว่าจะไปทางไหนได้อีกอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ
อนาคตเนี่ยเราไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะ แล้วก็ตรงนี้
ก็มีร้านด้วย
<laughs> ตรงนี้
อ่ะ
ร้านนี้
ตรงนี้ก็วางพื้นฐานตรงนี้ไปด้วยที่ร้านเนี่ยคือ
ให้ให้
เผื่อว่าเขา
นะไหนๆมาเรื่องร้านแล้วพูดถึงร้านสักนิดนึงดีกว่า
อยากจะทำ อ่า
ค่ะ
วันนั้นตั้งนานแล้วนั่งกินกาแฟเขาตั้งนานแล้วไม่พูดถึงร้านเลย
<laughs>
ร้านนี้คือชื่อร้านช่อแก้ว ก็
ครับ
ใช่
คือตั้งตามชื่อน้องเลย
ใช่
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือร้านนี้เนี่ยจุดประสงค์ที่เราสร้างร้านทำร้านขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไร
ตอนแรกเลยคือโควิดเนี่ยแหละรอบแรกคุณพ่อพักงานคุณพ่ออยู่การบินไทย
อืม
เออ
เป็นสจ๊วตเนาะพักงานก็เลยพ่อพ่อแม่ทำอาหารส่งอยู่แล้วในวันที่พ่อไม่บิน
ครับ อื ม ครับ
แม่ก็จะทำอยู่ในครัวบ้านคุณยาย
ก็คือส่งละแวกนี้
ใช่ไม่ส่งทั่วไปเลย
อ่า
อ๋อทั่วไปเลย
ค่ะคือแบบคนที่รู้จัก
งานประชุมงานประชุมงานอะไรพวก
อ่าอ่าอ่า
อะไรอย่าง
นี้เออเขา
อ่า
เงี้ยค่ะแต่ว่ามันอยู่ในครัวคือไม่สะดวกเพราะว่าเราต้องเดินขึ้นมาส่งไรเดอร์ไกลมาก
ติดต่อมา อืม
ครับ
แล้วพอดีช่วงมีนาเนี่ยพ่อว่างแล้วพ่อมีเวลาอยู่กับลูกแม่ก็เลยเอาพ่อตรงนี้เป็นเป็นสนามหญ้าเราก็เลยสร้างครัวแล้วกันเราจะได้ส่งไรเดอร์ง่ายๆเราจะไม่ต้องแบบเหมือนกับประหยัดแรงเราเราก็อายุเยอะเนาะก็ประหยัดแรงเราคือทำปุ๊บส่งปั๊บทำปุ๊บเอาย้ายครัวในบ้านไว้นอกบ้านแค่นั้นเองคือแล้วเลยเปิดเปิดสั่งอาหารให้คนทั่วไปเลยแล้วครัวเราก็คือเน้นว่าเราไม่ใส่ผงชูรสทุกครัวทุกกล่องจะต้องมีผัก
อือฮึ
อ่า เราจะเน้นเรื่องสุขภาพว่าเราเป็นคนที่ทำกับข้าวให้ลูกให้คุณพ่อให้คุณแม่เราทานอะไรเงี้ยเราเราเน้นเรื่องสุขภาพที่ครัวเราอาหารเราอะค่ะ
อ
อืมื
ม ก็เลยเป็น
ก็เลยเหมือนกับเป็นรายได้หลักด้วยตอนเนี้ยว่าคุณพ่อก็เคว้งคว้างไม่มีงานทำแล้วตอนนี้
ครับ
<laughs> แล้วก็เลยเหมือนกับเป็นรายได้หลักให้ให้
โอ้พ่อ พ่อก็ early แล้ว
คือถ้าบอกว่าโควิดนี่มีผลกระทบเยอะ
ครอบครัว ใช่
เยอะเยอะมากเยอะ
มาก
ใช่
ครับผมอ่าปัจจุบันคุณพ่อยังบินอยู่ไหมฮะ
มากเยอะมาก เดี๋ยวนี้ที่สุดท้ายแล้วครับเข้าเข้าโครงการเข้าโครงการ early
เดือนสุดท้ายแล้ว อืมวันนี้ก็ออกมาทำร้านเต็มตัวเลย
ครับผมก็ต้องมาช่วยมาช่วยครับเป็นลูกมือ
อืมแล้วอย่าง
เป็นลูกมือ
เขา
<laughs> อ๋ออัน
<laughs> คุณ
ก็เป็น
นี้อันนี้ อันนี้แม่ครัวใหญ่อันนี้เป็นลูกมือ
อันนี้อันนี้ก็เป็นแม่ครัวยืนพื้นผมเป็นลูกลูกมือเฉย
<laughs>
คุณพ่อเนี่ยโชคดีที่ว่าออกมาแล้วเขาได้ดูแลเรื่องดนตรีกับช่อแก้วเยอะขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนฝึกช่อแก้วเวลาช่อแก้วเรียนเสร็จกลับมาเนี่ยพ่อเป็นคน
อืม
train ต่อ
ครับ
ช่อแก้วถึงได้เก่ง
ดนตรีทิ้งไม่ได้
อืมใช่
ดนตรีทิ้งไม่ได้เป็นซ้อมไปสักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่ม
ครับ
เริ่มลืมเริ่มนะก็ต้อง
พ่อเป็นดนตรีแม่แม่ไม่เป็นดนตรีคุณพ่อก็จะมาติวเขาตลอดอืม
ตรงเนี้ยก็เลยต้องคอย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 ซ้อมเขาบ่อยๆเพราะว่า
ครับแล้วอย่างทำร้านนี่น้องช่อแก้วได้เข้ามาช่วยอะไรบ้างไหม
ช่วยค่ะช่วยเยอะมาก
ช่วยอะไรบ้างลูกช่อแก้ว
ชาแก้วเป็นคนช่วยอะไรคะติดติดอะไร
มีสติกเกอร์บนกล่องอาหาร
ติดสติกเกอร์บนกล่อง
อ๋อติดสติกเกอร์บนกล่องก็คือติดสติกเกอร์แบรนด์
ใช่ติดแบรนด์เขาติดเป็นพันๆกล่องอะนั่งติดน่ะ
อืม
โอ้
เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเรามีออเดอร์ของของแบงค์เยอะไงเขา
<laughs> ติดเป็นเซียนแล้วเนี่ย
ครับ
ประชุมไง
อืม
อากันอะ
สี่ห้าร้อยเขาก็นั่งติดเขาก็แบบเหมือนกับได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
อืม ครับ
ได้ล้างผัก ได้อะไรอย่างเงี้ยได้ล้างจานได้ช่วยแม่ได้ได้ทำหลายอย่างเหมือนกันนะคะ
อืมนะเอาละครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าวันนี้จริงๆรายการของเราก็หมดเวลาแล้วนะครับเอออยากให้คุณพ่อคุณแม่ฝากร้านนิดนึงสำหรับเอ่อใครที่อยากมาแวะเวียนมารับประทานอาหารมาอุดหนุนมาพูดคุยกับน้องช่อแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะครัวช่อแก้วอยู่ที่ซอยโชคชัยสี่นะคะห้าสิบหกแยกสิบสามหรือว่าถ้าเกิดไม่สะดวกมาที่ร้านเราก็มีสั่งส่งเรียกแอปได้แอปพลิเคชันเรามีทั้งวงใน
หลงช่อค่ะ
by LINE MAN
พูดเพนด้า
foodpanda Grab
และ
แล้วก็โรบินฮูดเนี่ย
โรบินฮูด
เป็นฮูดและ
สามารถ search ชื่อได้เลยว่าครัวช่อแก้ว
ตังเก็ต
by อุ๊บนะคะจะขึ้นแล้วก็สั่งอาหารจากครัวเราได้เลยราคาเราขายเท่าหน้าร้านเลยเราไม่ได้บวกเพิ่มถึงแม้ว่าเราจะโดนหักค่า จี พี <laughs> แต่เราก็ไม่ได้บวกราคาสูงขึ้นจากหน้าร้านเลยแล้วก็เรามีกาแฟเรามีชา
ครับ
มีทุกอย่างหมดเลยคือสามารถสั่งได้แล้วก็ทานที่บ้านได้เลยค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์หกสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่เก้าเก้าสี่ หรือ Facebook เพจครัวช่อแก้ว by อุ๊บปราศจากผงชูรสขอบคุณนะคะ
นะคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเราหมดเวลาแล้วนะตัวผมเองก็มาถึงร้านตั้งนานแล้วตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ทานข้าวเริ่มหิวแล้วเหมือนกันร้านนี้ดีนะผมเข้ามานี่มีของว่างให้ทานด้วย
อ่า
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้านะฮะรายการของเรามีอะไรน่าสนใจอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วก็ครอบครัวน้องช่อแก้วก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กดแชร์ด้วยนะคะ
<laughs>
เราต้องช่วยเขาอะเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยเขาเพราะว่าเขาก็เป็นลูกเราเราให้เขาเกิดมาแล้วเราก็ต้องทำให้เขาเต็มที่เท่าที่เราคือแม่คิดว่าเราให้ทำให้เต็มที่เท่าที่เรามีแรงอยู่นะวันนี้คือเราไม่ได้มองอนาคตเลยนะคุณแม่ไม่ได้มองอนาคตว่าลูกโตขึ้นจะต้องเป็นอะไรโตขึ้นจะต้องทำอะไรคือไม่ได้มองคือมองแค่วันนี้ทำยังไงให้เขาดีให้เราแบบมีแรงทำให้เขาได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ย